นี่ก็เป็น สถูปพุทธปรินิพพาน ที่ สารมโนทยานที่เมือง กุสินารา ที่ ปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญ สถานที่ ให้เราได้รู้ความจริง แห่งชีวิต ที่ แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยัง ปรินิพพาน ดังนั้นเราก็จะได้ เป็นผู้ที่ มีความ ตั้งมั่นตั้งใจที่จะ สร้าง <coughs> สิ่งดีๆให้เกิดขึ้น ก่อนที่ จะได้ดับจิตดับขันธ์ไป พยายาม สร้างใน สิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่มัน ได้รับ ความ เรียกว่าในส่วนที่ กิจที่เราจะทำ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ ปลงอายุสังขารที่ปาวาและเจดีย์ จากนั้นพระองค์ก็ได้ เดินทางมา เพื่อจะปรินิพพาน เหตุผลที่พระพุทธเจ้าปลงอายุสังขารก็คือ พุทธศาสนาตั้งมั่น แล้วก็พุทธบริษัท ปฏิบัติถูกต้องแล้วก็ พุทธบริษัทสามารถที่จะตอบปัญหาได้ เหตุผลที่ พุทธบริษัทเหตุผลที่พระพุทธเจ้าได้มา ปรินิพพานที่ณสารมโนทยานที่เมืองกุสินารานี้ ก็ด้วยเหตุผล สามประการคือเพื่อแสดง สุทัศนสูตรเพื่อโปรดศิษย์คนสุดท้าย เพื่อ <coughs> แบ่งพระบรมสารีริกธาตุอย่างสามัคคีธรรม นั้นนี้เป็นเหตุผลที่ พุทธองค์ได้ เสด็จมาปรินิพพาน การที่พระองค์นั้นได้ มีความประสงค์ที่มา ปรินิพพานเพราะว่าในสมัยก่อนพระองค์เป็นเจ้าจักรพรรดินามว่าสุทัศนะ ได้มา บำเพ็ญบารมีแล้วก็ได้ นิพพานเออได้สวรรคตในสถานที่ตรงนี้ ครับแล้วก็ เป็นเมืองที่ สั่งสมบุญบารมี มีการฟังธรรม มีการสาธยายธรรม มีการให้ทานรักษาศีล ก็จึงทำให้มัน เป็นประโยชน์ เพื่อจะค่อยคนได้รู้ความสำคัญความเป็นสร้างบารมีสร้าง สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในที่ เมือง หรือว่าในที่ที่ เราได้ปฏิบัติได้ตั้งใจ นั่นก็เป็นส่วนที่สำคัญ <coughs> อีก การหนึ่งก็คือ สุภัททะเป็นศิษย์คนสุดท้าย ที่พระองค์นั้นได้ สร้างได้ทำได้เรียกว่า <coughs> ได้มา ปฏิบัติได้มา รู้ชัด ได้มารู้ยิ่ง หรือว่ามา ทำความเป็น บารมีในชาติสุดท้ายนะครับสุภัททะ ได้มาขอ <coughs> ฟังธรรม แล้วก็ได้มา ขอปฏิบัติหรือว่าเป็นพุทธบริษัทเป็นพุทธศาสนา ที่ <coughs> มีความ ตั้งมั่น ตั้งใจแล้วก็ได้บวช ก็ได้สำเร็จ เป็นพระ สาวกองค์สุดท้ายนี่ก็คือเหตุผลที่องค์ได้เสด็จมา เหตุผลข้อที่สามคือ เป็นผู้ที่ สุภัททะผู้เป็นผู้มีความสามารถที่จะได้ แบ่งพระบรมสารีริกธาตุอย่างสามัคคีธรรมนั่นก็คือเป็นเหตุผลที่พระเจ้าได้ เสด็จมาก็ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญที่เราได้เดินทางมาบูชาสักการะ